สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family Srithaphthai นะครับผม วันนี้ผมมาเยี่ยม ช้างพลายคำดีนะครับ ได้ยินข่าวว่าตกมันนะครับไม่เคยมานานแล้วครับผม พอดีเราเจอกันเมื่อเช้านะครับก็ได้พูดคุยทักทายกันนะครับบอกว่า จะมาเยี่ยมนะครับเดี๋ยวอยู่ไหนกันเนาะ อยู่ไหนครับนี่
ครับผม
ครับสวัสดีครับโอ้อยู่นี่เอง
ครับ เนี่ยอยู่ตัด
ตัดต้นมัน
ต้นมันนี่แหละนี่
โอ้โหทำไมขยันขันแข็งจังเลยครับ
โอ้ยมาขยันก็ไม่ได้ครับผม
ปลูกตรงไหนครับนี่พันบ่
พันจ้ะ
พันครับพัน
โอ้ กี่ไร่ครับปลูกนี่
ก็10 กว่าไร่ครับผม
10 กว่าไร่เลยเหรอครับ
ครับ
โอ้โหครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับปลูกมัน
ว่าจะไปจ้างเขาก็ไม่ค่อยจะมีเงินจ้างนี้ครับ
ครับผมทำเองเลย
ทำเองเลยตากับยายนี่แหละ
นี่แหละครับผมดีครับ ตายายสองเท่าผู้ยิ่งใหญ่นะครับ
ค่อยค่อยทำค่อยทำ
ครับผมวันนี้โอ้โห ช้างเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ยังตกมันอยู่เลย
ก็ กำลังตกมันอยู่ครับผม
ใกล้หายหรือยังครับ
ก็ยังไม่หายดีเลย
โอ้
ไอ้เรียกเลย ตาสุดาเร็ว
พาไปดูหน่อยครับ เข้าใกล้ได้ไหมล่ะไม่ใช่จะไล่วะ
ก็มันก็หยุดบ้างอะไรบ้างแหละเป็นช้างที่ก็กำลังจะตกมันหรือว่าอะไรนะครับ
ครับอยู่ไกลๆเนาะ อยู่ไกลๆโอ้โห โอ้ยังไม่หายง่ายครับผมเพราะว่า
ครับ
ดูจาก โอ้โห
ดู
เราดูไกลๆนะครับ เดี๋ยวช้างจะ
ไม่เป็นไรครับนี่มายืนถ่ายนี่ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะตัดต้นกล้วยเนี่ยผมไปซื้อต้น
โยนของใส่นะครับผม โอ
กล้วยมาเมื่อวาน
้ นี่คือพลายคำดีนะครับ
ครับ
ไม่ได้มาเยี่ยมนานเลยครับผม
โอ้นานแล้ว
ไม่ได้มาเยี่ยมนานแล้วโอ้โหดูขมับสิครับบวม โอ้พอพลายเอ้ยตัวใหญ่มากเลยครับผม โอ้ โอ้โห พอพลายตัวใหญ่มากครับผมตกมันนะครับตอนนี้ ตกมันแรงมากครับ ช้างตัวใหญ่ขนาดนี้ตกมันคงจะนานน่าดูเลยนะครับผม
ก็นานนะครับ
กี่เดือนแล้วครับนี่
ก็ตั้งแต่ก่อนงานช้างนู่นนะครับ
โอ้ไม่ธรรมดาครับผม ดูน้ำมันหยดติ๋งๆเลยครับ
นี่ว่าจะเอาตัวนี้ไปทำบ้านให้เขาไปตัดอยู่ที่นานี่
นี่
ครับ
โอ้นี่จะทำโรงช้างใช่ไหม
ครับทำลงช้างครับ
โอ้จะทำโรง พักช้างนะครับโรงพักของ พลายคำดีครับผม
ครับ เวลาฝนตกอะไรเราลำบาก
โอ้ เสาทำไมสวยจังเลยไปเอามาซื้อมาเท่าไหร่นี่
อันนี้ไม่ได้ซื้อครับผมเอามาจาก ที่นาเลยอย่างเงี้ย
อ๋อไม้ของเราเอง
ครับไม้ของเราเอง
เสียแต่ค่าตัด
ครับ เสียแต่ค่าตัด
อืม ครับผม กี่เดือนแล้วครับนี่
ก็ก่อนงานช้างครับ
ก่อนงานช้างก็หลายเดือนอยู่เนาะ
ก็ไล่เดือนครับ
โซ่ดีไหมครับ
ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ว่าโซ่มันเก่าแล้วว่าจะ หาเงินไปซื้อใหม่
ไม่ได้เปลี่ยนไว้เหรอตอนนั้น
เปลี่ยนนะแต่ว่านี่ช้างมัน
แต่มันกร่อนไปเลยเนาะ
ครับ อันนี้มันสูง
อันนี้เราพามาดูพลายคำดีนะครับตกมันนานมากครับผม
นานนานมาก
ทำใส่บ้างไหมครับนี่
ก็ไม่เห็นทำใส่สักทีนะ
ยัง
เอาอะไรอะไรออก สบายสบายอย่างเงี้ยครับ
จำควานได้อยู่เนาะ
ครับ
ก็ที่เห็นมีโซ่นะครับมีปลอกขาติดกับขาช้างนะครับเพื่อป้องกันอันตรายนะครับผม เนื่องด้วยช้างเขาตกมันนะครับเกิดอันตรายได้นะครับ เพื่อป้องกันอันตรายทั้งคนทั้งช้างนะครับผม ต้องมีโซ่ขนาดใหญ่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผมช้างตกมันครับวันนี้พามาดู พามาเยี่ยมนะครับพลายคำดี ตกมันหลายเดือนเลยนะครับ ตั้งแต่ก่อนงานช้างอันนี้ก็เดือนเท่าไหร่แล้วนี่
อันนี้ก็
พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาก็ 3-4 เดือนได้เนาะ
สี่เดือนได้3 เดือนกว่า
เราดูไกลๆนะครับ ซูมเข้าไปครับ
เวลาฝนตกแล้วก็น้ำมันจะแฉะอยู่นี่มันจะเอายาก จะมาละเขายากงี้นะ
ครับผม
ถ้าจะมีบ้านมีอะไรให้เขาอยู่
โอ้กลิ่น ฉุนเลยเนาะกลิ่นฉุนเลย
นี่มัน ครับ
กลิ่นแรงมากครับผมดูน้ำมันหยดติ๋งติ๋งติ๋งนะครับแฉะ เต็มหลักเลยมีแต่น้ำมันช้างนะครับนั่นที่มองเห็นเป็นน้ำอยู่ใน
ครับนี่มีน้ำมันครับนี่
ซอกหลุมนะครับผมมีแต่น้ำมันนะครับนั่น
ลืม
น้ำมันช้างตกมันเลยนะครับนี่ โอ้พลายคำดี สู้ๆพลายคำดีขอให้หายไวนะครับจะได้รับงานเร็วๆ
ครับ
อันนี้น้ำมันรอบสองหรือรอบแรกครับนี่น้ำมันแดงหรือมันเขียว
อันนี้เป็นระบำแดงเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ
รอบสุดท้ายก๊อกสุดท้ายนะครับอันนี้คือ
ครับรอบสุดท้าย
น้ำมันแดงคือรอบสุดท้ายนะครับน้ำมันแรกคือน้ำมันเขียวนะครับผม
รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายแล้วเป็นน้ำมันออกแดงๆนะครับ ออกเหมือนกับ น้ำผึ้งนะครับประมาณนั้นเนาะ
ครับ
แดงๆรอบนี้ก็จะหมดแล้วครับผม ดูเหมือนว่าจะรีดตัว ขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
ท้องเริ่มย่นขึ้นนะครับ
ท้อง เวลาท้องก็จะเริ่มมีอาการว่าเขาจะหยุดเนี่ยเริ่มจะถอยอย่างนี้ครับ
ครับเนี่ย
ถ้าเป็น ออก โกงลงอย่างนี้ แบบว่าช้างเนี่ย จะตกมันเพราะว่าเขาไม่หยุดง่ายหรอก
ใช่ ครับผม
เนี่ยนี่จะเริ่มจะออก
เริ่มจะหายแล้ว
เริ่มจะหายก๊อกอ่ะก๊อกก๊อกก๊อกสุดท้ายนี่แหละนี่
กอกสุดท้ายเนาะ
ครับ
ฟังเป็นความรู้นะครับเพื่อศึกษานะครับ ช้างตกมันเป็นอย่างไรนะครับนี่แหละช้างตกมันนะครับผม
สามก๊อกนี่เลยนี่
น้ำมันก็จะออกทาง รูขมับนะครับที่ทุกท่านเห็นเนี่ยเห็นไหมครับจะมี ดูครับดู มีการได้ยินเสียง
ครับ
ตากล้องเสียงคนภาคก็จำไม่ได้นะครับ
แบบว่าเขาจะจำอะไรไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยครับ
ครับนี่แหละครับช้างตกมันเป็นอย่างนี้นะครับอันตราย
อันตรายมากครับ
ถ้าคนไม่รู้เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าก็จะโดนเขาทำร้ายได้นะครับผม
ครับผม
ถึงว่าต้องมีโซ่นะครับมีโซ่มี ปลอกขาที่แน่นหนามีโซ่ขนาดใหญ่นะครับที่จะเอาช้างอยู่ได้นะครับผม
ครับ
เพราะว่าช้างตกมันนี้จะจำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ อาจจะเกิดอันตรายก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับไม่ได้มีเจตนาใดๆนะครับ ไม่ได้มีเจตนาสื่อในทางที่จะเป็นการ ทรมานสัตว์หรือว่าทำร้ายช้างแต่อย่างใดเนาะ
ครับ
ครับผมรับชมรับฟังกันเป็นความรู้นะครับ เมื่อกี้เขาได้ยินเสียงเขายังหันมาเลยนะครับผม โอ้โห ขนาดตกมัน ยังตัวใหญ่เลยนะครับ
เนี่ยของจาบิเรือเลยเนี่ย
เนี่ยนะ
อักกับเลียดเนี่ย
หอย มือกมอยดงเนี่ย
มือโดง
แต่หอยดุน
ครั้งเดียวจบ ครั้งเดียวจบเลย ของเพื่อไอ้จ้าตัวของแม้ว่ากับเลียด
พลายคำดีนะครับนี่ น่ากลัวครับช้างตกมันอันตราย
วัดก็ต้องไปซื้ออาหารให้เขากิน อย่างนี้เลยนี่
ครับผม
ต้องแบกมีกล้วยเวลาช้างมันตกมันเนี่ยต้องแบกให้เขากิน
วันนี้มีโอกาสมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ฝาก FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจ พ่อไม้หัวใจศิลป์ด้วยนะครับผม นี่ก็คือเสาโลงช้างนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับ
เกียร์เตะช่วยด้วย
อยากจะช่วยเหลือนะครับโรงพักช้าง ของคุณพ่อทองคำได้นะครับ คุณพ่อทองคำเจ้าของ ช้างพลายคำดีนะครับ เสานี้ก็ไม่ได้ ไปซื้อมาหรอกครับ เป็นเสาคุณพ่อบอกว่าอยู่ในทุ่งนาของตัวเองนะครับ ผม เสียแต่ค่าตัดนะครับ ท่านใดอยากจะ ช่วยเหลือ ช้างนะครับ ที่ยังไม่มีโรงพักช้างอย่างเช่นพลายคำดีนี่นะครับ ผม ก็ช่วยเหลือได้นะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ผม เผื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่เขาอยากช่วยครับ ติดต่อเบอร์โทรได้เลยครับ
ที่ออนกูรองมองเลยกับบื้นเอาเพราะว่า เล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเป็น
อ๋อผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องโซเชียลเท่าไหร่นะครับผม
เล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเป็น คนแก่ครับ ครับ
ก็ถ้าผู้ใหญ่ใจดีนะครับ อยากช่วย โรงพักช้างของพ่อพลาย
ทำดี
คำดีนะครับ ก็ติดต่อสอบถาม มาหาพ่อไม้หัวใจศิลป์ได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับผม 0969148690 นะครับผม อยากจะร่วม ด้วยช่วยกันนะครับ สร้างโรงพักช้างให้กับพลายคำดีนะครับ เนี่ยเสาก็ได้แล้วนะครับ ก็ขาดเหลือแต่โครง
โค
เอาเหล็กใช่ไหม
รง ก็เอาเล็กเลย
โครงเหล็กโครงอะไรนะครับ ผมก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผม โอ้น้ำมันไหลเยอะเลยนะครับ
เยอะ ที่คนกัดมาพี่ลึงไง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
เออ
ให้ทุกท่านรับชมรับฟังกันเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ